สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับ
นัดแอนซีเรียสแล้วเล่น
วันนี้เราก็จะมาเล่นฟีฟายกับนัดนะครับ ก็เริ่มเลยครับ ผมก็จะทำการเล่นโซนกับเขานะครับ เรามาดูนะครับว่าอัตรายิงหัวเขาผมไม่นะ
ปาดขวามา เอ้าแล้วผมก็ตายไง
แล้วยังไงแล้วผมวิ่งใส่ไง แล้วผมโดดปัด
อ่ะเฮ้ยหัว เฮ้ย ทำไมเสื้อแรงเกนถึงไอ้ยไม่มีเสื้อแรงเกน
ถึงตายอะคนดู คือเน็ตกระตุกมากนะตอนนี้ช่วงนี้เน็ตผมไม่ดีเลยนะครับ
ทำไมมาสเตอร์มันโหดจังครับ
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ
นัดเดียวพอ
นัด
เอ้ย
ไอ้นัด
เอาโทษโทษโทษขอโทษ อืม
นัดหนูช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
อย่ายิงหนูนะหนูจะช่วย สวย พี่นัด
โทษดีมันโดน
วันนี้ผมก็จะไม่ยิงเขานะครับ ขอแต่งครับ ผมไม่ได้ยิงเขานะครับผมยิงคนอื่นนะครับ
โทษทีครับผมเลือดเหลือสองครับ
หัวแต่งครับ
เลือดผมเหลือสองครับทุกคน
พี่นัท
ผมโดนนัดเดียวผมก็แตกแล้วครับ เรียบร้อย
โทษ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 นัทมีตัวอยู่ข้างหน้าพี่นัทอะ พี่นัทฆ่าได้กี่ตัวละ นี่ผมก็จะเล่นแบบ
แตก
RU นะ
เก็บเจ็ดนะครับทุกคน
ผมฆ่าได้3ครับเขาเก็บ7แล้วนะ เพราะว่า
เออเออเออ แล้วผมก็ตายนะครับ
แล้วยังไงแล้วจังหวะนี้ผมยืนรอให้เขาดึงผม เขา4ตัวแล้วเหรอ ฆ่าได้4นะครับ
แตก
ก็รอให้พี่นัทนะครับเข้ามานัทอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหนูมา
เฮ้ย เฮ้ยปากกาแรงยังวะ เอ้าเองเหรอ
เออ
เอ้าแล้วอัตราการยิงหัวด้วย
โอ้โห
อ่ะ มันยืนเฉยๆผมก็ตายอ่ะโหคุณดู ยอมไม่ได้
แล้วผมเจอตัวตึงตรงนี้ แล้วยังไงแล้วผมโดนไง ก็ตอนนี้ผมมอง
ปาดขวามาแล้วไงแล้วก็ ไปนอนกับร่างม่วงแล้วไง
พี่นัทจะยิงหนูดิ พี่นัทอยู่ตรงไหนเนี่ยประเด็นน่ะ พี่นัทยิงผมอยู่ครับทุกคนใช่ไหม สายขยี้888อยู่ตรงไหนวะ
ไม่ใช่ อ้าว
พี่
ตายแล้วครับผมตายแล้ว
เอา หัวแตกครับ ไม่ผมไม่ได้ยิงพี่นัท ผมยิงไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวที่มันเสื้อแดงๆอ่ะ
พี่ก็ไม่ได้ยิงเอง
แตกครับ
อะ อะไรวะ เมื่อกี้มันไม่ได้ยิงผมนะ
ช่วยดูด้วยพี่นัท น่าจะยิง
อ๋อเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เธอดีเธอดี
ผมจะตายนะครับตอนนี้ดีนะผมเอา skin ลีออนมาแล้วไงแล้วดวงขวามา เกือตาย พี่นัทตายไหมเนี่ย
อะตายละ ธรรมดา
ตายเหมือนกัน ผมฆ่าได้7 หัวเอง ผมจะดึงหัวแบบอายุนะครับ
อะ
เรื่องผมเหลือ6คนดูผมว่าไม่ใช่แล้ว
เพิ่งฆ่าได้20ตัวเอง เพิ่งฆ่าได้20ตัวเอง
ก็พี่นาฆ่าได้เยอะกว่านะ
แล้วเล่นแล้วเล่น แพ้ อะ
เอ้า แล้วไงแล้วปาดขวามา แล้วปาดขวามาแล้วกูโดนใครเผาอะไรวะพี่นัท
นี่นะ
นี่ครับตอนนี้ผมก็กำลังจะดึงหัวคนนะครับ มาผมจะเจอพี่นัท พี่นัทอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนครับ มาผมเล่นจริงละ ทำไมคลิปมันเพิ่งอ่านได้4 นาทีเอง เฮ้ยโดนหัวไม่ตายคนดู282อ่ะ
นี่
ดูดิ
มันอาจจะบั๊ก
เลือดมันเหลือแค่69เองนะครับ
อ้าวแล้วผมตาย พอดีว่าผมเล่นโปรแล้วเล่น
ผมหายใจไม่ออกแล้วตอนเนี้ย
แสบจมูกแล้วตอนนี้
นัด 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 นัดอยู่ไหน
เฮ้ยซองเขียว ซองพวงเขียว ซองพวงเขียวแล้วไง ไม่เอาดีกว่า ทำไมเสีย
นัดอยู่ตรงไหน นัดอยู่ตรงไหนวะ
มันกดยิงไม่โดนอ่ะ
นัดอยู่ตรงไหนวะ
เก็บก่อน
โอ้โห ซองเขียวโคตรโกงอ่ะ ซองควงเขียวอย่างโกงอ่ะพี่นัท
นั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นอ่ะ ที่พี่จัดการน่ะ เอ้ยแล้วมันเอา skin นี้มาจากไหนอ่ะ
กล้าเติมไง แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ BTS เขาแจกนะว่ามันเป็นกล่องอ่ะมันอาจจะเปิดทีเดียวแล้วออกถาวรอะไรก็ได้ที่เราต้องเล่นกิจกรรมของ BTS อ่ะแล้วมันจะได้
เอ้า ตาย
เฮ้ยคนดูผมค่ายังไม่ถึง10เลยนะเนี่ย หัวแตก
เอ้าเฮ้ย
บัคสเกลไปหรอ
โคตรบั๊กเลย อัดหัวไม่ตาย เอ้ยหัวนี่แหละตายละ
ผมยังไม่ยิงหัวลูกซองเลยนะตอนนี้ผมยิงหัวดีเซิร์ตอย่างเดียวเลยนะ คือผมยิงหัวลูกซองนะครับนี่ไงครับไม่เก่งจริงๆนะครับ
หัวไงล่ะ
แล้วไง
เป็นไงล่ะแล้วหัว
ตอนนี้หนูไปเล่นโหมดลูกซองมานะครับเมื่อกี้ผมไปเล่นโหมดลูกซองมาผมยิงหัวลูกซองโคตรรัวไม่เชื่อถามพี่นัทได้ใช่ไหมครับ ผมยิงหัวลูกซองโคตรรัวนะครับ
ยิงหัวกูด้วยประเด็นมากรอบ
ผมว่าเราน่าจะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเพราะว่าเราฆ่ามันไม่ได้เลยฮะ นะครับ
เอ้า
มันไม่ตายครับผมว่ามันโปรหรือเปล่านะครับ
เกมบั๊กก็ได้
หัวแตกครับ แล้วผมก็ตายไงครับพอใจไหมครับ หมอกฟาง FF
เอ้าเฮ้ยหัว
หัวแตกครับ ซ้ำศพด้วยไงประเด็น
นี่ไงแล้วโดนหลังอะ
ซ้ำศพผมก่อนไง
ใครยิงกู อะ
เมื่อกี้ใครยิงผม
ตรงนี้กูแค้นนะกูแค้นนะ ตรงนี้ กูแค้น
หนูไม่ได้ยิงพี่นัทนะ
ไม่ใช่เองอะ
พี่นัทหนูออกไม่ได้อะช่วยด้วย มึงดูนี่ดิ
กูตายแล้ว
กูออกไม่ได้ ผมต้องใช้ skill ลูกซองที่ผม ไปเลย ก็ออกไม่ได้ดีนะ เฮ้ยนี่มันไอคนนั้นนี่หว่าคิรัวอะไรน่ะ
เฮ้ยขี้รัว ขี้รัวเปล่า
ไอที่มันนี่หว่า
เออ เชื่อแล้วมันคือแบบเขา ไงวะ
มึงก็เอาไว้วัวต่อกันนะครับตอนนี้ผมสื่อสารกับพี่นัทไม่รู้เรื่องนะครับ พี่นัทขอโทษ
ไม่ตาย
พี่นัท
ไม่ขอโทษอันนี้ขอโทษจริงๆเนี่ยนะเอ้าเนี่ยกูจะยิงไอ้ตัวเช่นเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เช่นเนี่ย
พี่นัทหนูมาแล้ว หนูมาช่วยแล้ว เอ้า กูขอโทษมึงอยู่ไหนกูไม่เหลี่ยมละ ขึ้นไปบนหลังคากันเอาปะ เดี๋ยวพาขึ้นเอา
เออกูตายก่อนขึ้นนะดิ กูตายก่อนขึ้นนะดิ
อยู่ไหนล่ะเดี๋ยว ผมจะพาพี่นัทขึ้นไปบนหลังคานะ นี่นะครับผมจะดึงหัวไอ้นี่ก่อนนะครับ วันผมจะเจอสายเติมนะครับเมื่อกี้
ที่กูต่อไม่ได้
แล้วไงแล้วผมตายไง เหมือนพายุจะมาเลยนะ
แต่
หนูมาแล้ว พี่มันอยู่ไหนวะ วิ่งแบบบดๆไง สวนหัวไปไง ตาย น้าอยู่ตรงไหนวะ
กูก็ตาย
พี่น้าอยู่มันไหน อยู่ตรงไหนบอกหนูมา
สวย
อยู่ตรงไหนล่ะ ตอนนี้มันเน็ตกระตุกอย่างมากนะครับโคตรกระตุกนะครับ แต่ครับ
ขึ้นได้ละ
ไม่ไหนแล้ว
ขึ้นได้ละ
มาเดี๋ยวผมขึ้นไปหาพี่นัทดีกว่า
เออไม่ต้องแล้วกูจะตายแล้ว
ผมจะเจอตัวตึงอยู่กับตัวตัวเองนะครับ
เอ้า เอ้า
พี่ผมเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะ
ไอ้
เล่น Free Fire ชอบทำเสียงอ้อยอ้อยอ้อย ผมจะขึ้นหลังคา เฮ้ยหมวกแตก หมวกแตก ผมไปชมแดงเถื่อนนะเมื่อกี้ แดงเถื่อนเลยนะเมื่อกี้ผมว่า
แตก
พี่นัท
3
อยู่บนบ้านใช่ไหมหนูเห็นพี่นัทกำลังจะขึ้นบ้าน
ไม่ใช่อยู่ข้างล่าง
โอเคนั้นหนูจะตามพี่นัทไปอยู่ตรงไหนอะหนูจะตามพี่นัท ไปแล้วจ้ากูโดนแล้วกูโดนแล้วจ้า พี่นัทอยู่ตรงบ้านอีกอันนึงใช่ไหม
เนี่ยพี่เห็นศพเองนอนตายอยู่น่ะ
อ๋อหนูเห็นละ เดี๋ยวหนูไปช่วยอ่ะ
อ่ะ
หนูตายอ่ะ สายไฟ2188อยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ย
พี่นัทได้
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
กูตายคู่เลย
ไอ้เสื้อแดงอ่ะไอ้เสื้อแดงไม่ใช่เสื้อแดงนี่หว่าไอ้เสื้อแดง
ค่าได้17นะครับ
นี่ผมค่าได้23
คือเกมนี้เล่นยากมีตัวตึงหลายตัวเลยนะครับ เน็ตก็จะกระตุกกัน เดี๋ยวผมจะลองเล่นหัวรวมเหมือน
เอ้า เนี่ย
Are you okay ตัดไปที่
ไป
ไฮไลท์ไฮไลท์
อายุ
ไฮไลท์ไม่ตายคนดูผมว่าไม่ใช่ ไฮไลท์ไงจังหวะเนี้ยไฮไลท์หนึ่งไฮไลท์หนึ่งหนึ่งไงหัวแตกไปดิซอง แล้วไงแล้ว เมื่อกี้เอาแดงถือเลยนั่นน่ะไม่ตายได้ยังไงสงสัยมันเพิ่งเกิด เดี๋ยวเปิดกับศพทหาร อย่าเพิ่งตายน้อง แม่มาช่วยแล้ว เอ็งอย่าเพิ่ง
ว่าไงจ้าเสื้อแดงๆจ้า หวัดดีจ้า ฮะ
เฮ้ยพี่นัทหนูเห็นตัวไปอยู่บนหลังคาด้วย เฮ้ยพี่นัทมีตัวบนหลังคาหนูเห็นตัวอยู่บนหลังคาหนูเห็นตัวอยู่บนหลังคา มันไม่ตายอ่ะหนูจะขึ้นไปบนหลังคาเพื่อจัดการให้นะโอเคไหม
โอเคมันอยู่บนหลังคาจริงๆแล้วมันก็อยู่ข้างๆด้วย
จัดเอ้ยจัดมานัดตาเอ้ยจัด ทุกคนแน่ก็ตุกนะ
ตัวบนหลังคาตายละ
อย่าดัดเต
หมา
กูจะตายแล้วเนี่ยโดนเย็ดเอ็กมึงเนี่ย ท่านผู้ชมผม พี่นัทอยู่ตรงไหน บ้านใช่ไหม เฮ้ยผมเจอตัวตึง ไอ้นี่โคตรตัวตึงอ่ะทุกคนดูดิ
สกาแม่งโคตรตึงเลยตัว
ดูดิ ไอ้เจ้านี่อย่างตึงอ่ะกางเกงปีกหนูแดงอ่ะแล้วก็มีลูกซองควงอัพเวลด้วยนะครับ คนที่มีบารมีเท่านั้นนะถึงจะได้แตะนะ คนที่มีบารมี
โอ้ผมเหมือนมีเลยแต่
หัวแตก20หัวแล้วครับตอนนี้20หัวแล้วครับ20ตัวครับพี่นัทหนูเห็นศพพี่นัทอ่ะหนูยืนอยู่ตรงศพพี่นัทใช่ปะ
ไม่ใช่
พี่นัทตายตรงข้างๆบ้านใช่ปะ
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่ยังไงว่าแม่งใส่หมวกกูเห็นใส่หมวกไม่ใช่พี่นัทหรอ
ไม่ใช่
เหมือนพี่นัทกำลังจะยิงกู
ไม่ใช่กูยิงไง
อายาย แดงเถื่องเมื่อกี้
เอ้า
ชุลมุนบ้องบ้อง อยากเล่นในคอมมากเลยนะแต่มันแบบมันเล่นในคอมยากมากเลยนะแบบโคตรยากโคตรยาก ในคอมมันเล่นง่ายมากเลยนะ ผมไม่มีเงินซื้อคอมเข้าใจปะ
แต่ผมมีโน้ตบุ๊กอะครับเข้าใจปะ
แล้วไงพี่นัท หนูเห็นพี่นัทอะอยู่ในโรงงานอะใช่ปะกำลังยิงอยู่อะ
ใช่ ตอนนี้กูยิงอยู่
แล้วพี่นัทเกิดตรงหนูไง
เออโทษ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 
นัทไปไหนเดี๋ยวหนูตามไปด้วย
ใครยิงกู
อะไรหนูก็ตามพี่นัทอยู่น่ะ ว่า พี่เอ็กบอล
ตายแล้ว
ก็ผมจะทำการออกจาก Free Fire
ทำไม
ไปเดี๋ยวผมจะไปดัน เวล Blox Fruits ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ดันเวลบอก ดันเวลบอกเฟิร์ส
ดันเวล Blox Fruits นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ
ในโรบอก
ออกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย